สวัสดีครับ แฟนบอลเชลซีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสิงห์บลู อัปเดตข่าวเชลซีประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข่าวแรกของวันนี้ เชลซีพ่ายอาร์เซนอลสุดมัน สองต่อสาม แต่ยังไม่จบ โรเซเนียเชื่อ สิงห์บลูยังมีหวังที่เอมิเรตส์ เกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก เชลซีเปิดบ้านพ่ายให้กับอาร์เซนอลไปแบบหวุดหวิด สองประตูต่อ สาม ในเกมประเดิมสนามนัดแรกของเลียมโรเซเนีย เฮดโค้ชคนใหม่ของทีม แม้ผลการแข่งขันจะออกมาไม่เป็นใจ แต่รูปเกมและสปิริตของนักเตะเชลซี ต้องบอกว่ายังทำให้แฟนบอลพอจะมองเห็นความหวังในเลกที่ สอง ที่เอมิเรตส์สเตเดียม เกมนี้โรเซเนียต้องเจองานหนักตั้งแต่ยังไม่เริ่มเตะ เพราะทีมขาดผู้เล่นตัวหลักหลายราย ไม่ว่าจะเป็นมอยเซส caicedo ที่ติดโทษแบน colepalmer ริส เจมส์ มาโลกุสโตที่บาดเจ็บ รวมถึงเลียมดีแลบและเจมี่กิตเทนส์ที่ป่วย อย่างไรก็ตาม กุนซือชาวอังกฤษตัดสินใจปรับทีมถึง แปด ตำแหน่ง ส่งผู้เล่นประสบการณ์สูงกลับมาลงสนามหลายราย แต่สิ่งที่โรเซเนียกังวลก่อนเกม กลับเกิดขึ้นจริงตั้งแต่นาทีที่ เจ็ด เมื่ออาร์เซนอลได้เตะมุมลูกแรก และเป็นดีแคลนไรซ์ที่เปิดบอลเข้าไปในเขตโทษ ซานเชสออกมาชกบอลพลาด ทำให้เบนไวท์โหม่งเข้าไป ส่งทีมเยือนขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์อย่างรวดเร็ว หลังเสียประตู เชลซีพยายามตั้งเกมและโต้กลับทันที เอนโซได้โอกาสยิงจากนอกกรอบ แต่ติดเซฟเกป้า ส่วนลูกยิงของเนโต้ก็โดนบล็อกแบบหวุดหวิด ฝั่งอาร์เซนอลเองก็มีจังหวะสวนกลับอันตรายจากวิกเตอร์ยอคเรส และมาตินซูบิเมนดี้ แต่ยังไม่เฉียบคมพอจะหนีห่างในครึ่งแรก ก่อนจบ สี่สิบห้า นาทีแรก เชลซีเกือบได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่ estevao ลากตัดเข้าในก่อนยิงเสาแรก แต่เกป้ายังปัดออกหลังไปได้ ขณะที่อาร์เซนอลเกือบได้ลูกที่ สอง จากวิลเลียมซาลิบา ที่ยิงข้ามคานไปนิดเดียว เข้าสู่ครึ่งหลัง เชลซียังไม่ตั้งตัว อาร์เซนอลก็มาหนีเป็น สองศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบเก้า จากจังหวะทุ่มเร็ว ซาก้าจ่ายให้เบนไวท์ เปิดเลียดเข้ากลาง และก็เป็นซานเชสที่เซฟบอลพลาด บอลทะลุมือเขาไปถึงยอเคเรส ยิงจ่อๆเข้าไป สถานการณ์ตอนนั้นถือว่ายากมากสำหรับเชลซี แต่โรเซเนียไม่รอช้า แก้เกมทันทีด้วยการส่งอเลฮันโดร Garnacho ลงสนาม และการเปลี่ยนตัวครั้งนี้ก็เปลี่ยนรูปเกมอย่างชัดเจน นาทีที่ ห้าสิบสาม เอนโซสู้แย่งบอลจนได้ก่อนจ่ายให้ joaopedro และก็เป็นเนโต้ที่เปิดบอลไปเสาไกลให้ Garnacho พักอกก่อนยิงเต็มข้อเข้าไปอย่างเฉียบขาด ไล่มาเป็น หนึ่งต่อสอง และปลุกเสียงเชียร์ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ช่วงนั้นโมเมนตัมกำลังเข้าทางเชลซี แต่กลับกลายเป็นอาร์เซนอลที่มาได้ประตูที่ สาม จากความสามารถเฉพาะตัวของมาตินซูบิเมนดี้ที่ล็อกหลบแนวรับเชลซีสองคนก่อนยิงผ่านมือซานเชสเข้าไปเป็น สามต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตาม เชลซียังไม่ยอมแพ้ และในนาทีที่ แปดสิบสาม จากลูกเตะมุมของเนโต้เป็น Garnacho คนเดิมที่วอลเลย์บอลกระดอนพื้นเข้าไปอย่างสวยงาม ไล่มาเป็น สองต่อ สาม ช่วงท้ายเกม เชลซีบุกหนักเพื่อหวังตีเสมอ estevao เกือบได้ประตู แต่ยังติดเซฟเกป้า ขณะที่โทซินที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาก็หม่งข้ามคานไปแบบได้เสียว จบเกม เชลซีพ่ายอาร์เซนอล สองต่อ สาม แต่สกอร์นี้ยังเปิดโอกาสให้สิงห์บลูมีลุ้นในเลกที่ สอง ที่เอมิเรตส์สเตเดียม หลังเกมเลียมโรเซเนียให้สัมภาษณ์ว่า ผมภูมิใจในตัวนักเตะทุกคน เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะเร็วเกินไป แต่สิ่งที่ผมเห็นคือคาแรคเตอร์ของทีม การไม่ยอมแพ้ และการกลับมาสู้จนถึงนาทีสุดท้าย เราจะไปเอมิเรตส์ด้วยความเชื่อว่าเรายังมีโอกาส เขายังเสริมอีกว่า นี่เป็นเพียงครึ่งแรกของรอบรองชนะเลิศ ทุกอย่างยังเปิดกว้าง และผมเชื่อว่าทีมชุดนี้สามารถสร้างสิ่งพิเศษได้ ข่าวต่อไป โรซิเนียยืดอกรับผิดแทนซานเชส หลังพลาด สอง จังหวะสำคัญ หลังเกมสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือความผิดพลาดของโรเบิร์ตซานเชส ผู้รักษาประตูของทีม และท่าทีของเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเลียมโรซิเนีย ที่เลือกยืดอกรับผิดแทนลูกทีมแบบเต็มตัว นัดแรกของโรซิเนียในฐานะเฮดโค้ชเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ต้องยอมรับว่าเป็นงานยากตั้งแต่เริ่ม เพราะทีมขาดผู้เล่นตัวหลักหลายราย ทั้งจากอาการบาดเจ็บ การติดโทษแบน และอาการป่วย หลังจบเกม เสียงวิจารณ์จำนวนมากพุ่งเป้าไปที่ผู้รักษาประตูชาวสเปน แต่เลียมโรซิเนียเลือกออกมาปกป้องลูกทีมของเขาอย่างชัดเจน และยืนยันว่าความผิดพลาดเหล่านี้เป็นผลจากแนวทางการเล่นที่เขาเป็นคนสั่งเอง โรซิเนียให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าประตูแรกนั้นน่าผิดหวัง แต่มันคือความผิดพลาดของทั้งทีม ไม่ใช่แค่ร็อบคนเดียว ผมกำลังขอให้ร็อบทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน กุนซือวัยหนุ่มยังเปิดเผยด้วยว่า เขาได้คุยกับซานเชสตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้ว และย้ำชัดว่าหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้น เขาจะเป็นคนรับผิดชอบเอง ผมบอกเขาตั้งแต่ก่อนเกม และผมชัดเจนว่า เมื่อลูกทีมของผมทำพลาด ผมคือคนที่ต้องรับผิดชอบ นั่นคือหน้าที่ของผม โรซิเนียยังพูดถึงจังหวะซูเปอร์เซฟของซานเชสในครึ่งหลัง ซึ่งช่วยให้เชลซียังอยู่ในเกม และยังมีโอกาสลุ้นต่อในเลกที่ สอง ในครึ่งหลังเขาเซฟระดับโลกไปครั้งหนึ่ง ซึ่งช่วยให้เรายังอยู่ในเส้นทางของรายการนี้ต่อไป เขาจะพัฒนาขึ้นเมื่อมีความเข้าใจมากขึ้น เมื่อถูกถามถึงสไตล์การเล่นที่เขาพยายามใส่ลงไปในทีม โรซีเนียยอมรับว่านี่คือเกมแรกที่เขาทำงานร่วมกับซานเชสอย่างจริงจัง และมีเวลาเตรียมทีมเพียง สอง วันเท่านั้น ผมเพิ่งทำงานกับเขาได้แค่ สอง วัน ผมต้องใส่สไตล์ของผมลงไปในทีม นั่นคือเหตุผลที่ผมมาที่นี่ และเขาทิ้งท้ายด้วยจุดยืนที่ชัดเจนในฐานะผู้นำทีม หากเขาทำพลาดในสิ่งที่ผมสั่งให้เขาทำ นั่นคือความผิดของผม ผมจะปกป้องลูกทีมเสมอ และผมเชื่อว่าทีมจะพัฒนาขึ้นจากสิ่งที่เรากำลังพยายามสร้าง
ข่าวต่อไป เชลซีเร่งสกัดไข้หวัดระบาดในทีม โรเซเนียสั่งแยกนักเตะป่วย หวังพร้อมบู๊เบรนท์ฟอร์ด ข่าวสำคัญจากแคมป์เชลซีที่ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ทีมงานสตาฟต้องทำงานกันอย่างหนัก เพราะนอกจากปัญหาอาการบาดเจ็บแล้ว ล่าสุดยังเกิดการระบาดของไข้หวัดในทีมชุดใหญ่อีกด้วย หลังเกมจบเกมพ่ายอาร์เซนอล เลียมโรเซเนียเฮดโค้ชของทีม ออกมายืนยันว่า สโมสรจำเป็นต้องแยกนักเตะที่มีอาการป่วยออกจากทีมทันที เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายไปมากกว่านี้ โดยในช่วงไม่กี่ชั่วโมงก่อนเริ่มเกมกับอาร์เซนอล เชลซีต้องเสียผู้เล่นเพิ่มอีก สอง รายจากอาการป่วยกระทันหัน นั่นคือเจมี่ กิตเทนส์และเลียมดีแลปซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อแผนการจัดทีมของโรเซเนีย สถานการณ์ของเลียมดีแลปถือว่าน่ากังวลเป็นพิเศษ เพราะเดิมทีเขามีชื่อเป็นตัวจริงในเกมนี้ แต่ต้องขอถอนตัวก่อนเริ่มเขี่ยลูกเพียง สี่ ชั่วโมง เนื่องจากมีอาการไข้สูงจนไม่สามารถลงเล่นได้ ขณะที่เจมี่ กิตเทนส์เริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่คืนวันอังคาร และถูกแยกออกจากกลุ่มนักเตะทันที เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ เมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ไข้หวัดในทีม โรเซเนียยืนยันว่าเป็นไข้หวัดใหญ่และอาการค่อนข้างรุนแรง ใช่ครับ ทั้งคู่มีไข้สูงมาก สูงจนอยู่ในระดับที่อันตราย ผมหวังว่าพวกเขาจะได้พักผ่อนและหายทันวันเสาร์นี้ กุนซือวัยหนุ่มยังกล่าวถึงมาตรการป้องกันของสโมสรว่า ผมพยายามแยกนักเตะที่ป่วยให้อยู่ห่างจากกลุ่มเพื่อนร่วมทีม เพื่อไม่ให้เชื้อแพร่กระจายออกไป ตอนนี้หวังว่าจะยังไม่มีใครติดเพิ่มนะ นอกจากนักเตะที่ป่วยแล้ว เชลซียังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายที่ยังไม่พร้อมช่วยทีมในเกมล่าสุด colepalmer ริสเจมส์ และมาโลกุสโต พลาดเกม เอฟ เอ คัพที่ถล่มชาลตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพื่อเป็นการพักแบบกันไว้ก่อน แต่สุดท้ายทั้ง สาม คนก็ยังไม่ฟิตพอที่จะกลับมาลงสนามในเกมพบอาร์เซนอล ขณะที่มอยเซส caicedo ก็พลาดเกมดังกล่าวเนื่องจากติดโทษแบน อย่างไรก็ตามโรเซเนียออกมาอัปเดตอาการของนักเตะตัวหลัก และหวังว่าจะได้หลายคนกลับมาช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้ สำหรับ colepalmer เขากล่าวว่า เกมนี้มันเร็วเกินไปสำหรับโค เราหวังว่าเขาจะกลับมาซ้อมได้ในวันศุกร์และพร้อมเล่นในวันเสาร์ เขามีอาการตึงเล็กน้อยที่ต้นขา ซึ่งถ้าส่งลงเล่นเร็วเกินไป อาจกลายเป็นต้องพักยาวถึง หก สัปดาห์ได้ และผมเสียเขาไปนานขนาดนั้นไม่ได้ เพราะเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก ส่วนริสเจมส์ โรเซเนียอธิบายว่าเขามีอาการกระแทกอย่างแรงที่สะโพก จนรู้สึกเจ็บเกินกว่าจะลงเล่นในเกมกับอาร์เซนอลได้ แต่มีโอกาสกลับมาลงสนามในวันเสาร์นี้ สถานการณ์ของเชลซีในเวลานี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติกหรือฟอร์มในสนามเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของการบริหารจัดการสภาพร่างกายนักเตะ และการควบคุมไม่ให้เชื้อไข้หวัดแพร่ระบาดไปมากกว่านี้
ข่าวสุดท้าย estevao เด่นฟอร์มจัดจ้านเกมพ่ายอาร์เซนอลกับใบเหลืองที่ไม่ควรเกิด หนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มโดดเด่นที่สุดของเชลซี ในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก นั่นก็คือ estevao วิลเลียน ปีกดาวรุ่งทีมชาติบราซิล ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมใหญ่ระดับลอนดอนดาร์บี้ แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจ และทีมจะต้องเป็นฝ่ายตามหลังตลอดทั้งเกม แต่ในแง่ของผลงานส่วนบุคคล estevao ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่สร้างอันตรายให้แนวรับอาร์เซนอลได้มากที่สุด ร่วมกับอเลฮันโดร Garnacho เลียมโรเซเนีย เลือกใช้งาน estevao ประจำการทางกราบขวา และมอบบทบาทสำคัญในเกมรุกให้กับดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้ ตลอดทั้งเกม estevao แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจเกินวัย การเลี้ยงบอลที่ดุดัน และความกล้าเล่นในสถานการณ์กดดันหลายครั้ง เขาพยายามดวลตัวต่อตัวกับแนวรับอาร์เซนอลอยู่ตลอด และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถพาบอลทะลุแนวรับทีมเยือนได้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม นอกจากผลงานในสนามแล้ว ยังมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก นั่นคือจังหวะที่เขาแสดงกิริยาไม่เหมาะสมต่อผู้ตัดสินในครึ่งแรก จนถูกจดชื่อรับใบเหลืองจากข้อหาแสดงความไม่พอใจต่อคำตัดสิน จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่ผู้ตัดสินกำลังจะเป่าฟาวล์ให้เชลซีอยู่แล้ว จากจังหวะที่เลอันโดร ทรอสซาทำฟาวล์ แต่ปีกดาวรุ่งรายนี้กลับเข้าไปแสดงอาการไม่พอใจต่อผู้ตัดสิน จนถูกแจกใบเหลืองโดยไม่จำเป็น แมทธิว อัพสัน อดีตกองหลังพรีเมียร์ลีก ซึ่งทำหน้าที่บรรยายเกมทางช่อง บี บี ซี มองว่าการกระทำของ estevao เป็นเรื่องที่บ้าอย่างมาก โดยกล่าวว่า estevao ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย เพราะมันเป็นใบเหลืองที่ชัดเจนสำหรับทรอสซาอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่บ้ามากๆ ประเด็นเรื่องวินัยในทีมเชลซี กลายเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมากในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะหลังจากมาร์คคูคูเรยาโดนไล่ออกในเกมพบฟูแล่มเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งทำให้ตอนนี้เชลซีโดนใบแดงไปแล้วถึง เจ็ด ใบในทุกรายการ และถือเป็นเรื่องที่เลียมโรเซเนียต้องเร่งแก้ไขอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตาม หากมองในภาพรวมของผลงาน estevao ยังสามารถพอใจกับฟอร์มของตัวเองได้อย่างเต็มที่ จากสถิติของซอฟโค ระบุว่าเขาเลี้ยงบอลสำเร็จถึง ห้า จาก หก ครั้ง และมีโอกาสยิงถึง สี่ ครั้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความกล้าเล่นและความอันตรายในเกมรุก estevao แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ และในเกมเล็กที่ สอง ที่เอมิเรตสเตเดียม เขาคือหนึ่งในนักเตะที่ควรได้ลงตัวจริงอย่างไม่ต้องสงสัย